ครับ สวัสดีครับ พบกับJAN BOYอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นงานติดตั้งเพลานะครับ ในรถ 6 ล้อ Foton นะครับ ตอนนี้เพิ่มเป็น 10 ล้อแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นใบ cer ที่ ติดมาจาก ตัวสลิงผ้าใบหรือ webbing สลิงนะครับ ก็เขาจะมี วันผลิตอยู่นะครับ อันนี้ capacity ของ webbing สลิงเส้นนี้ก็คือ 2,000 กิโลกรัมนะครับ Safety Factor อยู่ที่ 7:1 นะครับ อันนี้ก็เป็นวันผลิตนะครับ วันที่ 23 เดือน 2 มาตรฐานนะครับของใบ cer ก็คือมาตรฐาน DIN นะครับของเยอรมันนะครับ 1492-1 DIN นะครับ EN 1492-1 ส่วนเจ้าตัว ใช้งานจริงๆครับจะอยู่ในตำแหน่ง ยึดกับตัว support ของเพลานะครับ ตรงจุดหมุนเนาะ จุดหมุนที่คล้ายๆลักษณะของสลักตรงเตงครับ ในตัวนี้มันจะช่วยป้องกันไม่ให้ไอตัวถุงลมนี้มันยืดเกินมาตรฐานนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็มี เพลา ฟูเหอนะครับ ตัวนี้เป็น lightweight ฟูเหอครับ ยี่ห้อ เป็น 10 stud นะครับ 10 น็อต แล้วก็มีชุดถุงลมนะ Air Suspension ตัวนี้เป็นถุงลมรับน้ำหนักนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชุดเบรกของตัวเพลาเองนะครับ อันนี้การติดตั้งจะใช้การเชื่อมนะครับ ของชุด support เพลานะครับ ยึดกับเพลา ของชุดเพิ่มที่ติดตั้งเข้ามานะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นระบบเบรกนะครับ ระบบ แอร์เบรกนะครับ นี่คือถุงลมที่ใช้สำหรับ ยกล้อนะครับ ยกเพลานะ เราเห็นนะ เวลามันวิ่งไปนะ เวลาเราปล่อยลมเข้าไปมันจะ ยืดออกนะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างก็จะเป็นจุดหมุนเนาะ นี่เป็น support โครงสร้างในตัว ชุด body กับตัวรถนะครับ ชุดชัสซีตัวนี้ครับ body ของที่กล่าวมาก็คือ body ของไอตัว ชุด support ของชุดเพลานะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตใช้การบรรยาย แทนนะครับ เพราะว่าในอู่มันค่อนข้างจะเสียงดังนะครับ อันนี้ก็เป็นถุงลมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบเบรกนะคล้ายๆกัน มันจะมีอยู่ 2 ลูกด้วยกันนะครับ ระบบเบรก เพราะว่าต้องใช้ล้อซ้ายและล้อขวานะ คนที่มีความรู้เกี่ยวกับรถบรรทุกก็จะพอจะนึกภาพออกนะครับว่า มันเป็นยังไง ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวสำหรับติดตั้งอุปกรณ์ วาล์วควบคุมลมนะครับ ตัวนี้เราจะติดไว้ตรงนี้แต่ที่พามาดูก็คือยังไม่ได้สร้างไว้นะครับ อันนี้เป็น nameplate ของเพลานะ nameplate ของเพลาก็จะบอกน้ำหนักพิกัดเพลาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นถุงลมยกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ body ของถุงลมยกก็จะ ติดกับ support ของแชสขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมคลิปของผมนะครับ หากท่านใดมองว่าคลิปของผมเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ถ้าผมอธิบายด้วย คลิปวิดีโอมันจะค่อนข้างจะยาวเกินไปนะครับ ผมก็มีภาพติดตั้งที่ผมได้ทำการติดตั้งไป ทั้งหมดประมาณ 5 คันแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบลมที่ติดตั้งเข้าไปนะครับ แล้วก็ เป็น ภาพที่ถ่ายระหว่างทำนะครับ
หากท่านผู้ชมสนใจงานดัดแปลงหรืองานซ่อมสร้างนะครับ โทรมาที่เบอร์ 0956024148 นะครับ ยินดีให้บริการตรวจสอบแล้วก็เข้าไปวัดหน้างานให้นะครับ ครับแล้วก็อีกหนึ่งงานนะครับ งานตรวจสอบเครื่องจักรนะครับ งานตรวจสอบปั้นจั่นนะครับ งานตรวจสอบแบ็คโฮงานโฟล์คลิฟต์นะครับ ตรวจสอบภายใน โรงงานนะครับ งานตรวจสอบสิ่งแวดล้อมนะครับ ของวิศวกรสิ่งแวดล้อม งานวิศวกรเครื่องกล งานวิศวกรโยธา งานวิศวกรตรวจสอบไฟฟ้านะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ